เจ้าคือเอิ่นดังที่ใหญ่ตื่นเบิดเฮียบ่
มันโดดขึ้นนี่เข้าใจเพราะยุยุไทยตอนนี้แม่ลง แม่ลงที่นี่
ทุกคนคือไอ้ข้าวเหนียวมันโดดรั้วแล้วแม่พยายามวิ่งจับจนยายยมล้มอ่ะล้มอ่ะความดันขึ้นเลยอยู่ไสล่ะยาย
มันไปแล้วบ่ไปเห็นไปทางต้นมะนาวดู
ข้าวเหนียวหายครับทุกคนตอนนี้ข้าวเหนียวหายเพราะว่ายายวันบอกว่าตอนที่ยายยมล้มอ่ะล้มล้มคือมันพามันมันมันพยา
มันเมื่อกี้นี่ว่ามันไม่เหี่ยวหรือว่าเข้าบ้าน
มันพยายามจะโดดแล้วยายยงยายยงก็เลยรีบตามไปจับลูกอยู่ไหนซุ่มนี่ก็อยากรู้อยากเห็นนี่สามตัวอยู่นี่สามตัวอยู่นี่เบิร์ดสามตัวน่ะข้าวสวยอยู่นี่ลูกอยู่ไหนข้าวสากน้องอยู่ไหนปักปึกเด้อพี่น้องอยู่นั่นนะอยู่ใส่ละยายวันหาย
เอา
มีบ่พอบ่พอบ่
เหนียวเสียอีกแล้ว
เสียอีกแล้ว
ก็โพสต์ว่าสิพามันไปพุ่นโพสต์เราก็เลยไปเปิดประตู
เสียอีหลีบ่ยายวัน
เอาผ้าเสียความเด้ไม่ได้โพสต์เป็นออก
วันนี้วันนี้
ให้มันไปเหี่ยวซื้อเจ้าของตะลมเจ้านางเลยบ่ต้องอันนี้
เดี๋ยวแม่เอาไปตายก่อน
ยายยงจะหยิบไฟฉายทุกคนตอนนี้ข้าวเหนียวหายยายวันกำลังพยายามหาเหนียว
โพสต์เดี๋ยวนี้ที่ว่าเก่งมากรถนี่ประพันปลดปลดเสียบสองเส้นติดข้ออยู่ไฟสายกับพ่อซื้อมาไว้แล้วควบหน้าหน้ากากอะมันขึ้นแล้วนี่เบิ้งส่งนี่
ขึ้นไปใส่
ขึ้นหัวไปพุ่นนี่มันโดดคาม
เออดูล่ะข้าวเหนียวเหนียว
นี่พ่เห็นแล้วนี่นั่งนี่นั่งมีนั่ง
ยายยงหาฝั่งนู้นใครนี่อีสากสากเจอน้องไหมลูก
อยู่มาอยู่แล้วโดดโดดโดดขวบไปแล้วนี่
เจอป่ะยาย
มันจะสิเกินไปแล้ว
โอ้ย
ความมองใด
นี่ละมันโดดข้ามได้นี่
เจ้าขึ้นไปเฮ็ดหยัง
เอามันขึ้นนี้
คืนนี้ออกไส
ขึ้นนี้ไม่เห็นไม่เห็นนะห่วยมือเศร้านี่
มันโดดได้บ่
เออมันโดดข้ามกำแพงเลยนั่น
ปาดอีหลีนี่
เก่งกับที่แม่ล่มนี่
ยายยงล้มตรงนี้ทุกคนคือรู้ว่ายายยงล้มแล้วเราเรากลับมาคือเจ้าจับหมามองนี่บ่
ไม่ใช่นั่งหมาไปข้ามไปอีกไฟบังดู
นั่นละมันหอยอ่อนๆแม่เลยเฝ้าน้ำมัน
โอแมนออกมาเบิ่งแม่มันสิกัดแมวแม่ก็เห็นแต่ปล่อยมันยอแป๊บเดียวนึงนี่ค่าเสียกอ่ะ
เจอไหม
แต่ว่ามันพาเสียงเป็นบ่
มันฆ่าเสือก
ค่าเสียบสองเซนโอ้ยโอ้ยนะ
พอบอกครับยาย
จะย่องกันล่มจนความดันขึ้น
ยายโยงอะไรจับบักข้าวเหนียวนะความดันขึ้นลม
นี่ มันโดดอังสี่เลยบ่เห็นมันเนี่ยเนี่ยมันไปตะหึงเราเนี่ย
หายจริงๆครับทุกคนรอบนี้
มืดแล้วนี่
มันก็เกินไปแล้ว
เสียบสองเซนคุณ
อีสวยตัวนั่นน่ะสวยลูกมึงได้สวย
มันเดี๋ยวมันนอนแฟกันทั้งหาเนาะ
สวยลูกมึงอยู่แส
เฮ้ย
ข้าวเหนียวไปไหนลูก
โอ้ยหัวแบบ
ข้าวเหนียว หัวกับบักสูงบักแง่ข้าวเหนียวไปไหนลูก
จักมาสวยก็หาเราบ่ทันได้เห็นอยู่นี่จักมันหายไปหมองไส
เดี๋ยวจะดูฝั่งนี้นะครับทุกคนหายจริงๆรอบนี้คือแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้ว ตอนเช้าก็พาไปวิ่งไปเล่นไปปีน เพิ่งพากลับมาเชือกยังไม่ทันได้ปลดออกจากคอเลยก็ออกไปอีกแล้วเบิ่งซุ โมมี่นี่ เพิ่งพากลับมานี่ เสือกบ่ทันได้ปลดออกจากคออยู่ โมมี่ข้างล่างกับโมมี่ เบิดปัญญากับบักข้าวเหนียวแล้ว ลูกข้าวเหนียวอยู่ไหน แส บักข้าวเจ้าตัวนี้ ข้าวเจ้าได้นี่บ่แม่นบักข้าวเหนียว ไม่เจอทุกคนข้างล่างก็ไม่มี งึดงึดงึดคักงึดคักเจ้าไปนั่งเจ้าไปนั่งเจ้าไปนั่ง เจ้าไปนั่ง ไต่มาด่าหรือเปล่า ข้าวเหนียวโอ้ยดูดิ <laughs> ว่าลูกคอย <laughs> บักลูกขี่กระโปรงลูกมึงอยู่ใส่อีสวยจักสวยจะไม่เห็นสวยกันแล้วเหรอมันอยู่นี่ล่ะอยู่ใส่อ๋อมันอยู่นี่มาบักข้าวเหนียว <laughs> มึงเข้ามาเรียนยัง เอ้ยข้าเจ้าก็เอิ้นว่าซานมึงก็มักปีนเงี้ยหนีมันหลับเอิ้นยังไงก็บ่มา มันหลับมันหลับ มันไปไม่ได้ปะโอ้ยเสือ ทุกคนมันไปไม่ได้เพราะว่ามันวิ่งมาเชือกมันติดเออ
มันเลยหลับเลย
มันหลับตรงนี้เหนียวไม่ได้ไปไหนเลยอย่าไปใส่ร้ายเหนียว เขาหากันทั้งบ้านมึงมานอนอยู่ตรงนี้ทำไม มานอนใต้ท้องรถบักกูขี่บักกระโปกหมาเอ้ย โอ้ยยายวันก็ว่าหนูหายไปแล้วลูกเอ้ย ไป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 